ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า จำลองสหายหลายคน ค่ะ นี่ห้องที่ยายนอน เตียงคู่ ยายนอนตรงนี้ค่ะ ห้องที่ยายนอนเด้อ อยู่อดกินอยู่แถวนี้ <laughs> ออกไปก่อน เดี๋ยวปลอฉันละโอโปร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนเช้า โอ้เมื่อยแต่เมื่อคืนมานี่นหลับสนิทเลย
กินกาแฟหรือยังเอากาแฟเราออกมากิน
อุ้ยจะต้มแล้วบ่สะ
เดี๋ยวเอา นี่ออกมา
ฮะ ข้าวต้มกาแฟสิเลย
นี่เดี๋ยวเอาหมอไปเสียบ
เอา ฮะเดี๋ยวเรามารีวิว รีสอร์ทคุณวิเชียรค่ะ อืม อืมบ่ฮู้อีหยัง รีวิวให้เบิ่งก่อนนะ โอ้ผลิตภัณฑ์ ทุกยี่ห้อโอ้ สมัยโบราณ <laughs> จะชมหมดคู่อันเนาะลาวเนาะ
แล้วมีแต่ของ
เนาะ โอ้โหเชื่อ
นี่
ฮะ
กาน้ำร้อนอยู่
อืมเทียบแล้ว
แก้วกาแฟเลย
กาแฟยายแล้ว
กาแฟนั่นแหละเอาออกมา
เดี๋ยวยายเอาคลิปก่อนยายยังไม่ได้ คลิปบริเวณนี่เลย เดี๋ยว โอ้ ถ่ายเบิ่งรีสอร์ท รีวิวให้เบิ่งครับ รีสอร์ทคุณวิเชียร เต็มหมดทุกห้อง นั่นหมักฝรั่งเดี๋ยวจะไปเก็บเอา ข้างหลัง เป็นรั้ว แม่หน้าเห็ดจะออกว่ะ แล้วตรงนี้มีก้อนหินด้วย มีก้อนหินด้วย ว้าว มารู้ว่ามีก้อนหินนี้ เกียนสมัยโบราณนะ เกียนเนี่ย อันนี้ก็น้ำน้ำโยก สมัยโบราณมา โอ้โหจนขึ้นสนิมหมดเลย อืม เบิ่ง มันโยกแบบไหนวะโอ้โหเล็กทั้งหมดเลยวะ อู้ยโยกบกขึ้นเลยอันนี้ โยกไม่ลงเลยเสียแล้วมั้ง <coughs> เสียแล้ว เสียแล้ว มาล้อมดู รอบๆบาดาลสมัยโบราณ น้ำบาดาลสมัยโบราณ อันนั้นต้นจานนะเขาบัก เขาไม่ให้มันสูงถ้าสูงมันก็จะเกี้ยวไปแล้วก็จะเป็นอ่า แดงๆนะ นะคะ แล้วก็มาตรงลานจอดรถนะคะ นี่ โอนชิชา ไม่ได้เห็นไหม ลูกอันนี้ห้อยตุ่มๆเต็งๆอยู่ ดอกไม้คูณต้นคูณนะเนี่ย ต้นคูณค่ะนี่ เมล็ดมันนะเนี่ย เมล็ดต้นคูณเด้อนี่เบิ่งไหมนี่ เคยเห็นมันนี่ยาวขนาด ยาวขนาดเลย พี่ โอ้ศอกกว่าผลเด้อ ศอกกว่านะคะ เอ๊ว่าจะเรียกต้นคูณหรือเปล่า มันไม่ใช่นี่หว่า แม่นอยู่บ่ นี่ใบมัน แม่นอยู่บ่ เฮ้ยบ่แม่นวะ ยายก็นั่งยังงงว่ะ ผักมัน ยายถือโอ้โหยาว ยาวมากเลยว่ะ โอ้โห เนาะ เหมือนทั่วผักยาวเลยก็บ่แม่นวะ งงเหมือนตึบ รีสอร์ทคุณวิเชียรอันนั้นก็แม่นแต่เลื่อนเลื่อนประตู ลานรถ รถก็จอดอยู่นี่ ก็เลื่อนประตูออกนะนะนะ คนก็ไปนอนห้องพุ้น ใจหมดแล้ว แล้วก็โอนชาค่ะ นี่โอนชานี่ อันนี้นี่นั่งอยู่ตรงนี้ เลื่อมจนว่าจะเลื่อมอันนี้ ตะวันตอนนี้เจ็ดโมง ไม่ใช่ต้นคูณแบบว่า ให้ โอ้ มันสูงเด้อ มันยาวนี่มันออกมาแบบนั้นเลยนะ เบิ่งผู้ ยาวมากเลยผู้ ผู้ ผู้ เห็นบ่เอพี ยาวมากอะ แล้วก็มาเจอแบ็กแมนนี่ แม็กแบ็กแมนบอกอันนี้แม่นบอกบ่แม่นแบ็กแมนไหม คืออย่างเนาะ <laughs> โอ้โหบ่ใส่กางเกงในวะ อืม มดแดงเนาะ มดแดง ถ้าเอิ้นมดแดงวะ ฮะ เอิ้นมดแดงหรืออะไรวะงงมึนตึ๊บ อำนาจเจริญ รถปลาทองอันนี้นะ อำนาจเจริญ พี่ตัวอะไรอะ อันนี้ก็สวย อันนี้ยิ่งเป็น เป็นอันนั้นเลยวะ งามมาก พี่ ยายจับ แล้วก็มาอันนี้ตัวอีหยังวะ เด็กน้อยเบิ่งนะ เด็กน้อยชอบอันนี้ ตัวอีหยังวะ ฮะ คืออันนี้ให้งาม งามสวย ยาวมาก อันนี้ไม่ต้องบอกว่าคืออะไรเนาะถ้าคนไม่รู้ก็ปึกหลายว่ากระต่าย <laughs> โอ้ยเจ้ากระต่ายเอ้ยเอากินมือยายเนี่ยเอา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  โอ้มันบ่งับว่ะ มันบ่งับกระต่ายได้ กระต่ายไม่งับเด้อ นี่ก็ทางเข้า ทางเข้าค่ะ รีสอร์ทณวันวานรีสอร์ทณวันวานรีสอร์ทค่ะ ยายนอนอยู่ห้องข้างล่าง ยุงหลายแล้ว นี่ลานจอดรถนะคะ ตรงนู้นลาน บ่เห็นหุ่งบ่จักหรอก นี่ตรงนี้โอ้โหใบไม้ ใบไม้เต็มเลย ที่เดินเมื่อคืนนี่ ตรงนี้ยายจะมาตำส้มตำนะ มาตำส้มตำเปิดร้านขายส้มตำแล้วนะ ตรงนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ มาสัมภาษณ์กันอยู่นี่นะ อืมมาสองตัวนั้น จ้ายายขอ จบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ